<laughs> ฟังข่าวนี้แล้วก็หัวเราะก่อนเลยนะ เพราะมันตลกแบบขมๆ ตลกจนไม่รู้จะขำหรือจะร้องไห้ จากระเนระนาดที่ฉวาง วันนี้ย้ายไประเนระนาดที่อื่นต่อ นี่แหละครับ สลัดเน่าเล่าข่าว ระบบเดิมๆที่เราคุ้นกันดี พอมีเรื่องอื้อฉาว ก็ย้ายคนออกจากพื้นที่ แล้วบอกประชาชนว่าจัดการแล้วครับ แต่ถามจริงเถอะ ถ้ามันเป็นแค่ตำรวจชั้นผู้น้อย ข่าวมันต้องเด้งถึงระดับนี้ไหม ส่วยไม่เกิดเอง มันต้องมีคนเปิดทาง ต้องมีคนหลับตา หรือไม่ก็ได้ประโยชน์ การย้ายแบบนี้ไม่ใช่การลงโทษ มันคือการซื้อเวลา ซื้อความเงียบ ซื้อความลืม แต่รู้ไหม สิ่งที่มันโกรธที่สุดคืออะไร คือทุกครั้งที่ย้ายแบบนี้ ไม่มีใครตอบว่า ใครรับเงิน รับจากใคร แล้วเงินมันไหลไปถึงไหน ถ้ายังตอบไม่ได้ ก็อย่ามาเรียกนี่ว่า แก้ปัญหา ผมถามตรงๆ นี่คือการจัดการจริง หรือแค่ย้ายปัญหาให้พ้นสายตาประชาชน คอมเมนต์มาเลย คุณยังเชื่อระบบแบบนี้อยู่ไหม